นี่ครับ นี่ได้แต้มหนึ่งครับ ได้ สวัสดีครับ พบเจอกันกับนายฮ้อยเคนอีกเช่นเดิมครับผม มื้อนี้นายฮ้อยเคนพาพี่พาน้องออกมาพี้ละครับ ทงไฮ่ รอทงไฮ่ทงนาล่ะ นายฮ้อยว่าสิพาพี่พาน้องไปต่อนกอีหลุ่มลองเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าบางหม่องมันเพิ่นก็หว่านข้าวแล้วเนาะครับ ว่านกอีหลุ่มมันสิ ช่วงนี้เนาะครับ มันสิไปอยู่หม่องใดหั่นดอก ก็เลยว่าอยากพากันมาต่อลองเบิ่งเนี่ยครับ เพิ่นกำลังหว่านข้าวครับ เพิ่นกำลังหว่านข้าว แต่ว่าบ่แน่ใจคือกันว่า มันจะมีนกบ่เนาะครับ นกตูมช่วงนี้เนาะครับ เพราะว่าเพิ่น ข้าวบ่ได้ขึ้นครับ ฝั่งทางเนี่ย เพิ่นกำลังสิไปครับ ไปนำกันเลย ฝั่งทางพุ้นล่ะครับ ฝั่งตีนเขาฝั่งพุ้น เพิ่นว่าเพิ่นหว่านข้าวแล้ว ไปลองเบิ่งครับว่ามันสิมีคือเพิ่นว่าบ่ ครับพี่น้อง ลองเบิ่งฝั่งทางนี้ มันสิเป็นจั่งใดครับ มาฮอดหม่องป่าข้าวเพิ่นหว่านแล้วครับ ตอนแรกผมว่าแม่นนกตูมฝั่งทางพุ้นครับพี่น้องเอ้ย พุ้นครับ เดี๋ยวผมสิขยายให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่เนาะครับ โอ้ มันหลายเนาะ เอามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง นายฮ้อยเคนสิให้เบิ่งนี่ครับ เพิ่นหว่านข้าวน้ำพอดีเลยครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะมีนกมาบ่ ฝั่งทางนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวผมสิต่อลองเบิ่ง แต่นก เบิ่งนกน้อยซุมนั้นบินแตกสวดๆ อยู่ครับ ฝั่งทางนั้นนะครับ นก มันหากินตั๊กแตน ผมก็คิดว่ามันก็ต้องมาคือกันครับ นกอันนี้ เพราะว่ามันใกล้ห้วย ฝั่งทางนี้เนาะครับเนาะ ฝั่งทางนี้เป็นหนองเก่า สิต่อลองเบิ่งครับ มันสิมีบ่ มันขึ้นมาบ่ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ ช่วงนี้มันก็อยู่จั่งซี้แหละครับผม ไอ้หม่องที่นายฮ้อยเคยลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ช่วงฝั่งทางนี้ ช่วงนี้ผมยังจะบ่ทันใส่สโคปแคมครับ ผมลองเบิ่งซื่อว่ามันนกตูมมันสิมาบ่ นี่ก็ช่วงประมาณอยู่เที่ยงครับ ผมว่าฝั่งทางนี้อีกประมาณจักเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งผมว่าข้าวสิได้ขึ้นเขียวแล้วก็เพิ่นก็สิสูบน้ำใส่ ผมว่ามันต้องขึ้นมาครับผม ฝั่งทางนี้แน่นอนเลยครับ อีกประมาณเดือนหนึ่ง นี่แหละครับพี่น้อง ผมก็ว่า มันบ่ทันได้มาดอกครับผม มาเบิ่งใหม่ ฝั่งทางนี้ผมคิดว่ามันต้องข้าวเขียวขึ้นหลายกว่านี้ ฝั่งทางพุ้นเพิ่นก็หว่านแล้ว เพิ่นต้องสูบน้ำใส่แล้ว พุ้นฝั่งพุ้นมันเขียวแล้วครับ ขึ้นประมาณศอกหนึ่งเลยล่ะฝั่งทางพุ้น ครับผม ครับ คลิปนี้ก็นายฮ้อยเคนไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่ามาต่อเบิ่งว่ามันสิอันนี้บ่ จั่งพ้อกันครับ จั่งพบจั่งพ้อกัน การล่านกอีลุ่มกำลังจะเริ่มครับผม ช่วงจากนี้ละไปล่านกตูมกันครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ